ก็เวลาในการรีจิสเตอร์จะแค่2อาทิตย์พวกท่านก็ออกไปใช้สิทธิ์ใ้เสียงเป็นอันดับสิบนะครับของคนไทยที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองขอให้เสียงตบมือแสดงให้กับพี่น้องชาวไทยในสหรัฐอเมริกาฟันดัสก็คืออันดับ4ีอันดับ4อันดับแอันดับส0ครับอันดับ4ก็คือแอลเอนะครับอันดับ8ก็คือดีซีอันดับสิก็คือ LA นิวยอร์กที่ไทโก้อยู่ที่อันดับ20่ แต่ด้วยความที่เป็นนักการเมืองอย่างผมที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยมันไม่ได้จํากัดอยู่ที่ขอบเขตของประเทศไทยนะครับถ้าท่านยังเป็นคนไทยท่านยังเป็นคนที่มีสิทธิในการเลือกตั้งผมก็ยังต้องผูกพันกับท่านอยู่ดีเพราะฉะนั้นมาในครั้งนี้น่าจะขอบคุณในสิ่งที่ท่านเสียสละเวลาในการที่ต้องไปรีจกิสเตอร์แล้วก็โบสถ์ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของ บ้านเกิดเมืองน,นอนเรานะครับแล้วก็เสียสละเวลาในการที่ติดตามงานการเมืองที่อยู่ที่เมืองไทยนอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอแสดงความชื่นชมครับเมื่อวานได้เจอเดินไปเดินมาในแบนทัคแถวคอเรียนทาวก็ดีแถวเชนทลพาร์กก็ดีเจอแบรดเดอรเจอคนไทยเยอะมาก <c oughs> แล้วเข้ามาพูดกับผมอย่างนี้ครับพี่น้องเข้ามาบอกกับผมว่าน่าเสียดายจริงๆเลยนะยัตติเ e ฟ e อนเดอรการแก้คอ s สติ u ชั่นการแก้รัฐมนรมนูล ดันโดนหดคว้างขนาดนี้ซึ่งคุณไอติมนะครับเป็นโฆษกของพรรคก้าวไกลทาหน้าที่เป็นผู้ยื่นเรื่องนี้ในสภาซึ่งเรื่องการแก้รธรรมนูญเนี่ยตั้งแต่ในรัฐธรรมนูญ60มาทุกท่านก็คงจะทราบด,ดีว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของบ้านเมืองที่แม่อนุญ,ญาตให้เราเป็นประชาธิปไตยเต็มใบได้ท่านอยู่ที่นิวยอร์กขนาดนี้ผมเองพูดตัวตามตรงว่ายังไม่ได้ฟังไอติมอภิปรายเลย <laughs> คนไทย เด็กเรียนโคลัมเบียหรือว่าเรียนพาร์เซนหรืออะไรสักอย่างเดินมาบอกผมแล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียดายว่าไ hey, อ๊ะรัฐประชามติที่เราเคยสัญญากันไว้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาตั้อ,อยู่และวทาไมพอให้คะแนนไปแล้วให้ความไว้วางใจไปแล้วพอจะยื่นยันติเข้าสภาแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจริงซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลเขาก็ครมก็คงอาจจะมี การอธิบายของเก้าว่าเก้ามีมติครมทําในแง่ของ executive power อยู่แล้วไม่ต้องใช้ l e g i s l a t i v e power ก็ได้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันแต่ว่าแค่ต้องการแสดงความชื่นชมว่าท่านติดตามการเมืองไทยไม่แพ้คนไทยที่อยู่เมืองไทยจริงๆนะครับสุดท้ายก็คงนอกจากจะขอบคุณแล้วชื่นชมแล้วก็ยังจะรู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นว่าการที่เราจะ เป็นผู้นำของบ้านเมืองเราได้เนี่ยมันต้องใช้ทรัพเากรามนุษย์หรือว่า human t a l e n t ของไทยทั่วโลกมันคือ made with Thailand ไม่ใช่ made in Thailand ผมพูดอย่างที่ว่าจะได้ขาวออกคือไม่ใช่วา่าเราจะสร้างประเทศเราด้วยแค่ confine ด้วยแค่ territory ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าท่านจะลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นกองหน้านะครับในการพัฒนาสิ่งสำคัญญที่ ประเทศไทยก็การที่จะทําอยู่ครับเมื่อวานเนี่ยผมที่ได้มีเจอกับคนทดที่อยู่ใน Creative Industry อยู่ใน Film Industry อยู่ใน Culinary ร้านอาหารเนี่ย mm hmm. แต่และคนเนี่ยอยู่ใน List ททา100 n x x เหมือนผมได้ทุกคนได้ทุกคนจริงๆเลยเป็นคนที่มีอํานาจอ่อนในสิ่งที่พวกเขาทำที mm ่สุดแล้วก็ในสัญญากับพวกเขาว่าโอเคสักวันนึ่งเนี่ยผมกับทุกท่านที่ร่วมปยที่นี่เนี่ยเราจะช่วยกัน ทำให้ประเทศของเราน่าอยู่จนกระทั่งเขารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาคิดถึงบ้านและอยากจะกลับไปทำงานที่อเมริกาที่มันไม่มี switching cost อะไรพี่บอลจะนึกภาพ เขาก็คิดถึงเมืองไทยนะแต่ว่าเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทาธุรกิจหรือว่าทาในสิ่งที่เขารักที่นี่ switching cost ในการที่จะกลับไปที่ระบบการศึกษาไม่ฟรีจริงที่ระบบการเดินทางมันใช้ไม่ได้ที่ pollution <an> มันไม่มีงบประมาณในการใช้ที่จังหวัดไม่สามารถจัดการตัวเองได้ภาษีที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กไม่ได้ใช้ในนิวยอร์กมันต้องไปให้ DC ซ l l o c a t e กันมาก่อน switching cost มันสูงเกินไปที่จะเขาอยากจะกลับบ้านมาพัฒนาบ้านเกิดมองนอนไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือวจะต้องมีเพราะฉะนั้นก็ ได้สัญญาหรือเพราะว่าในการเลือกตั้งของต่อไปหรือไปเรื่อยๆเ,เนี่ยก็จะพยายามไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับประเทศไทยก็มีเอากลักษณ์ของประเทศไทยแต่อย่างน้อยคือให้เอ็นดิอารอนั้นมันเกิดความเท่าเทียมกันแล้วก็ความเท่าทันโลกจนกระทั่งคนที่เป็นกองหน้าในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นซอฟต์ power ในค u l ล n นรีในเรื่องของฟิล์มอินดัสทรีในเรื่องของอาร์ติสอะไรทั้งหลายเนี่ยมีความรู้สึกว่า กลับมาอยู่ที่เมืองไทยแอนด์ o n m บ n t มันก็ดีพอจะอยู่ที่นิวยอร์ก